ครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ พบกันต่อในตอนที่สอง ครับ ตอนที่แล้วผมได้เสนอเรื่องราวของ อ่าศิลปินน้องมอส เสียงเด็ดเพชรชูวงศ์ ครับเรื่องราวของผมยังมียังยังไม่จบนะครับ ตอนที่แล้วจบไปตอนแล้ว ทีนี้ก็มาตอนที่สอง ครับกับกับผมบ่าวปราบเรคคอร์ดหรือว่าบ่าวปราบ Channel ครับออกมา รายงานตัวเป็นภาษาทองแดงเหมือนเดิม คนใต้พูดกลางไม่ชัดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เรามาต่อด้วย อี พี ที่สอง อ่า อี พี แรก เรื่องราวกำลังเข้มข้น นะครับ เรื่องราวตอนที่สองจะเป็นยังไงนะครับขอให้เพื่อนๆดูติดตามกันต่อนะครับ เชิญรับชมและรับฟังครับ
ครูก็สั่งนักสั่งหนาว่าเออเดี๋ยวถ้าเลิกเรียนแล้วนะ ให้เพื่อนๆเกาะมือเด็กใหม่ไปด้วยจูงกันไปเป็นขบวนล่ะจะแตกกลุ่ม ไม่งั้นเด็กใหม่อาจจะหลงทางได้ เราก็ต้องอำนวยความสะดวกให้เขานิดนึงว่างั้น ผลสรุปแล้ว พอรับสายตาครูมันบอกว่า เฮ้ยมึงเดินเองก็แล้วกันว่างั้นเอา เวทนาครั้นแล้ว หลายๆท่านหลายๆคนอาจจะถามว่าเอาแล้วไหนว่ามันมันมีแต่คนตาบอดไง มีคนตาบอดนะมีแต่ว่ามันมีแบบบอดสนิทกับบอดลางๆ บอดเลือนลางกับ บอดสนิทไปเลยมันมันมันมีหลายแบบหลายประเภทตาบอดนี่มีหลายประเภทนะครับ คือบอดเลือนลางกับบอดสนิทนะครับ กับตาเขๆอะไรมันหลายอย่างนะครับ ผลสรุปแล้วผมก็ต้องเดินอยู่คนเดียวสิ ไปอยู่นั่นประมาณไม่ถึงครึ่งเดือนได้มีเรื่องเลยฮะมันพลัดหลงก็มาจากกลุ่มเด็กโต กลุ่มเด็กโตที่เป็นรุ่นพี่ผมนะครับ เขาก็เลยไม่พอใจว่าหาว่าผมไป เด็กใหม่แล้วไปซ่าแถวนั้นหรือไงผมตัวคนเดียวตรงนั้น เฮ้ยไอ้น้อง ครับ เองอยากจะเดินกลับบ้านไปดีนะ กลับที่พักอะเอามา อ่าลอง ชกมวยอะข้าคนละยกสองยกสิวะ ถ้าเองรอด เองได้เดินกลับไปดีๆ ถ้าเองแพ้ เองได้นอนอยู่ตรงนี้แน่แล้วก็รอคนมาเจอแล้วหามเองไป เอายังไงเลือกเอา ก็เลยโอ้โหพี่ผมบอกพี่ อย่ามาบังคับผมเลยเพราะว่าผมไม่ผมไม่สู้ใครหรอกครับ ผมจะมาหาความรู้ของผมติดตัวไป ผมไม่ได้อยากจะมีมามีเรื่องกับพวกพี่นะเฮ้ยไม่เกี่ยว คำไหนคำนั้น ว่างั้นอ๋อ ในช่วงวินาทีนั้นผมเหมือนเหมือนสุนัขจนตรอก หาทางเลือกก็มาได้ หนึ่งในนั้นมีอยู่ห้าคนล้อมผมไว้ทุกทางแล้ว ยืนล้อมกันหมดเป็นเป็นเป็นวงกลมเลยนะครับ ผม ตัวคนเดียวไม่มีทางจะฝ่าออกไปได้ ก็เลยรับคำท้า นะครับไม่มีทางเลือก แล้วพี่จะบอกพี่จะเอาไงอ่ะว่า ไม่มีคำว่าหมาหมู ตัวต่อตัว อย่างนั้น ผมก็เลยบอกอ่ะถ้าพี่นักเลงจริงพี่อย่าหมูนะ ตัวต่อตัวก็แล้วกันเอาได้ ยกแรกผ่านไปไม่มีใครแพ้ไม่มีใครแพ้ใคร เสมอกันต่างคนต่างเก็บไปทั้งคู่ ผมก็เลยอิจหนาระอาใจครับ บอกว่า พอเถอะครับ เราอย่ามาทะเลาะกันเลย ผมว่าเราหาทางเป็นมิตรกันซะดีกว่า อย่ามาทะเลาะกันเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากที่จะมาอะไรมากมายไม่ต้องกลัวผู้ปกครองจะรู้ และไม่ต้องกลัวครูบาอาจารย์จะรู้ ผมรับปากว่าผมจะไม่เอาเรื่องนี้บอกใคร ผลสรุปแล้วผมเดินกลับ มาจะมาที่พัก นะครับเพื่อรอ กินอาหารเย็นนะครับ เดินมาจะมาทันถึงที่พักครับชะล่าใจไปนิด นึกว่ามันจะเลิกลาแค่นั้นแล้ว ไม่เลิกลา กลับมาซ้ำผมข้างหลังพอนิ้วนี่ทิ่มมาข้างหลังปุ๊บก็มันคนตาไม่ดีมันต้องใช้นิ้วบังอย่างนี้ก่อนนะพอปุ๊บนี่ เฮ้ยเอามันวะเฮ้ย พอได้ยินว่าเอามันเท่านั้นแหละ กรูกันเข้ามาทุกทิศทุกทางแล้วเฮ้ยทำไงอยู่เนี่ยผมก็เลยเอาไอ้นี่หมาพวกนี้หมาหมู่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจเอาตู้ดีกว่าตู้ก็ตายไม่ตู้ก็ตายตู้ดีกว่าเผื่อรอดว่างั้น เรี่ยวแรงผมมีเท่าไหร่ผมประเคนไปแบบไม่ยั้งเลยทั้งหมัดทั้งเท้า นะครับ ผลสรุปแล้วน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟผม ตกเป็นเบี้ยล่างเพราะว่า มันทำอะไรไม่ได้มากนักอะล้มไปหนึ่งแล้วอีกสี่มันยังอยู่อะ มีห้าคนล้มไปหนึ่งแล้วอีกสี่มันยังอยู่จบเลยผม ก็เลย กลายเป็นเบี้ยล่างผลสรุปแล้ว ในขณะที่ผมกำลังจะหมดสติครับ ก็มีได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นเฮ้ยหยุด พวกมึงหยุดเดี๋ยวนี้ว่างั้น ทำอะไรกันว่า ไปไปพ้น ผลสรุปแล้วคนนั้นนะเป็นพานโลงครับ พานโลงมาช่วยผมไว้แท้ๆเฮ้ยเฮ้ยน้องลุกขึ้น เป็นอะไรมากไหมบอกไม่ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับน้าขอบคุณมากครับ ผมลุกขึ้นมาปุ๊บ น้ำตานี่ไหลอาบแก้มเลย ช่วงนั้นผมอายุประมาณสิบเอ็ดย่างสิบสองปีได้ครับช่วงนั้นน่ะ เรี่ยวแรงมันก็ไม่ค่อยพอที่จะสู้กับใครมากมาย นะครับ ไอ้ที่ผมเสียใจวันนั้นมันไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าลูกผู้ชายด้วยกันทำไมเป็นแบบเดียวกันทำไมมันต้องมาข่มเหงซึ่งกันและกัน คนนี้ปมด้อยเหมือนกัน นะครับ แล้วก็นึกเสียใจว่าทำไมมันไม่รักษาสัจจะ มันไม่รักษากฎกติกาที่ให้ไว้ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาผมเลย อย่าให้กูรอดออกไปจากที่นี่ได้นะ ถ้ารอดออกไปจะไม่กลับมาเหยียบโรงเรียนแห่งนี้อีกเลยผม สาบานมาในใจ ตะโกนก้องขึ้นมาในใจครับ อยู่ไม่อยู่ ผลสรุปแล้วนานมาถามว่านานไหมไม่ไม่ถึงเดือนแล้วฮะผมกลับมาบ้าน พอกลับมาก็ใช้ชีวิตตามปกติ นะครับ อันที่จริงแล้วชีวิตผมมัน สับสนนะครับ รอดตายมาก็หลายครั้งนะครับ รอดการเจ็บป่วยมาเกือบตายมาก็หลายครั้งแต่ผมงัดแต่เรื่องราวที่มันสำคัญสำคัญมาเล่าให้ฟังเพราะว่า อันที่จริงแล้วเรื่องราวผมยังมีเยอะนะครับแต่ว่าเราจะตัดตอนสำคัญสำคัญมาก็แล้วกันที่เอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันเพื่อเป็นวิทยาทานในการสู้ชีวิตสืบต่อไป ตัดมาถึงตรงนี้ก็แล้วกันมาถึงตอนที่ผมเข้าวงการเพลงเนี่ย นะครับว่าเข้าวงการได้ยังไง ช่วงนั้นอายุผมประมาณสิบหกปีได้ นึกอยากจะฟังเพลงขึ้นมาเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ย ไม่ค่อยได้นอนแล้วครับ หมุนวิทยุหมุนไปหมุนมาวิทยุพังหลายเครื่องแล้ว นะครับไม่ค่อยได้นอนหรอก ฟังเพลงหานู่นหานี่ฟังไปก็ไปเจอรายการรายการหนึ่งก็เปิดเพลงเก่าทั้งรายการเลย ทั้งวันทั้งคืนตลอดยี่สิบชั่วโมงไอรายการที่ขายสมุนไพรอะไรก็ไม่รู้ละผมจำไม่ได้แล้ว นะครับ ฟัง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 เอ๊ะนักร้องพวกนี้ก็เสียงดีนะเออพวกนักร้องเก่าๆพวกเนี้ยแล้วเพลงเก่าๆเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันฟังแล้วมีความหมายดีเราก็นึกอย่างนั้นนะครับ ทำยังไงถึงอยากจะเป็นอย่างเขาบ้าง มันเกิดแรงบันดาลใจจากไอ้วิทยุเครื่องเดียวนี่นะ อยากเป็นอย่างเขา อยากร้องเพลงอย่างเขาอ๋อ ก็ไปซื้อม้วนมา ไปซื้อเครื่องซีดีมาในยุคนั้นที่ผมเกิดมาซีดีมันเริ่มจะคลายแล้ว มันเริ่มจะขายไม่ค่อยออกแล้ว ไอ้ปกแฟลชดงแฟลชไดอะไรมันก็เริ่มมากันแล้วเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นแล้ว นะครับทันสมัยมากแต่ผมเล่นไม่เป็นเล่นเป็นไดซีดีแล้วก็แฟลชไดมาก่อนเป็นม้วนเนาะเป็นกลมๆนี่นะเป็นเนี่ยนะเนี่ยเป็นแผ่นซีดีซื้อมาซื้อมาซื้อมา แล้วก็เอามาฟัง เพลงไหนที่ชอบฟังก็เปิดฟังกลับไปกลับมาอยู่แบบนั้น จนจำได้ แต่ผลปรากฏว่าผมจำได้ก็จริงแต่ไม่เคยออกงาน มีอยู่วันหนึ่ง ช่วงนั้นเป็นประเพณีสงกรานต์ เขาจัดงานรดน้ำดำหัวขอศีลขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับ ผมก็เลยไปไปเล่นไปเต้นรำวงกับเขานั่นน่ะเพราะว่าเราชอบสนุกด้วย เฮ้ยไอ้หนูได้ข่าวว่ามึงอยู่บ้านมึงร้องเพลงทุกวันเหรอ ชายคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าวงเอ่ยขึ้น ครับ เอาร้องตั้งสามเพลงมาล่ะ เอาเพลงรำวงนะ ร้องเป็นไหม โอ้ก็พอได้เหมือนกันแหละครับว่างั้น อ่ะได้เดี๋ยวตั้งคิวไว้ให้ก็ตั้งคิวมาบอก ผมตอนมาก่อนชอบร้อง อ่านักร้องท่านหนึ่งอยู่นะเป็นจังหวะรำวงชอบร้องนักร้องท่านหนึ่งอยู่แล้วก็ซ้อมพวกอ่าสอนเพชรยอดรักสายันครูสุรพลใครใครนักร้องเก่าๆก็ฟังกันเยอะแยะช่วงนั้นผม พอขึ้นเพลงแรก ด้วยที่ผมเฮ้ย ทำไมฟังดนตรีในอิเล็กโทรนมันดิ้ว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  หลงคีย์ฮะหลงคีย์นะครับ เราฟังแต่ดนตรีแท้มาเยอะ พอมาฟังดนตรีอิเล็กโทรนมันดิ้ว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  เฮ้ย ไปไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เราก็ลอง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 ไปตามนั้นนะไม่รู้ถูกไม่ถูกลองไปงั้นนะ แต่เนื้อนะจำได้แต่มันหลงคีย์ นะครับ พูดถึงนักร้องนี่ถ้าร้องดีคนก็ว่าดีนะครับถ้าร้องไม่ดีก็พลโหนะเฮ้ย มาร้องอะไรกันอย่างนี้ว่าเสียงแก้วกระทบจานยังเพราะวายว่าเอา ทำไปทำมาผมก็เลยบอกเอ้าไอ้เออนั่งผมก็เลยว่านั่งลงมา ไม่ร้องแล้วไม่เอาแล้วลงมาจากเวทีเลยนะครับเขาบอกเอาไอ้หนูเหลืออีกสองเพลงไม่ร้องต่อแล้วไม่เอาแล้วครับร้องไม่ไหวแล้วผมร้องไห้ฮะ ร้องไม่ไหวคนคนคนโหออก ผลสรุปแล้วผมก็กลับบ้านมาก็เลยโอ้ มันนึกเสียใจว่าทำไมเราทำไม่ได้ไอ้ของแค่นี้ กลับมาตั้งใจแน่วแน่แล้วว่า ต้องซ้อมให้ได้ต้องให้เก่งกว่านี้อีก ตายไงมันตายคาไมค์ขึ้นนะ นะครับ กลางค่ำกลางคืนผมเปิดลำโพง กลางวันผมก็เปิดลำโพงจนชาวบ้านมาโวยข้างบ้านว่าเฮ้ย มึงจะเปิดอะไรกันนักหนาวะไอ้ห่า กลางวันเปิดก็เปิดพอกันแล้วมันดันมาเปิดกลางคืนได้อีกจะหลับจะนอน สรุปแล้วผมมีปัญหาข้างบ้านอีกโอ้โห ทำไปทำมาผมก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ดนตรีแท้ แล้วก็ดนตรีอิเล็กโทรนด้วย ทุกวันนี้ก็พอเข้าใจบ้างแล้วล่ะครับ ก็นับว่า พอตัวอยู่เหมือนกันทุกวันนี้ฝีมือก็พอตัวเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นนักร้องโดยสมบูรณ์แบบอะยังเป็นนักร้องทำมาหากินตามออกตามงานตามอะไรต่ออะไรอยู่ นะร้องเพลงตลาดหากินตามงานไปเรื่อย นะครับ โดนเขาเอารัดเอาเปรียบบ้างอะไรบ้างนะครับ อยู่ต่อมาอายุประมาณสักยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองปี ผมก็ได้นึกอยากจะจัดรายการขึ้นมา เพราะว่าไป ช่วยเขาจัดรายการวิทยุชุมชนไป ช่วยเขาพูดไปแจมเขา แล้วแล้วก็โดนไล่ออกมาเพราะว่าเรานั้นดันไปพูดไปพูดเก่งกว่าดีเจคนอื่นเขาพวกก็เลยอิจฉาก็เลยโดน มีเรื่องออกมาก็เลยผมก็เลยว่าไม่อยากมีปัญหาไม่จงไม่จัดมาแล้ว นึกในใจเราอยากจะทำรายการเป็นของตัวเองทำยังไง การที่จะทำรายการเป็นของตัวเองเนี่ยมันยากนะ มันต้องลงทุนไม่รู้กี่แสนไม่รู้กี่ไม่รู้เป็นล้านไหม เงินก็ไม่มีช่วงนั้น เพราะเสาสถานีวิทยุมันต้องตั้งขึ้นแล้วมันต้องโอ้ หลายสิ่งหลายอย่างที่อำนวยความสะดวกครับ ผมก็เลยเอา ทำไงกันล่ะ เขาบอกเฮ้ยมึงจะทำสร้างสถานีวิทยุทำไมเล่า จัดใน เฟซบุ๊ก นี่ คนดูกันทั่วโลกมันยิ่งกว่าจัดสถานีวิทยุอีกจัดสถานีวิทยุมันฟังได้ละแวกชุมชนเท่านั้นนา ออกไปนอกเขตก็ฟังไม่ได้แล้ว เขาแนะนำมานะครับผมก็เลยหาวิธีไปซื้อคอมมาตัว โทรศัพท์มือถือใช้ไม่เป็นนะครับ ซื้อโทรศัพท์มือถือก็เคยซื้อมาแต่ซื้อมาไม่นานก็พังเพราะไม่รู้ไปไปเลือกยี่ห้ออะไรมาก็ไม่รู้เวทนาครัน ซื้อคอมได้มาตัวหนึ่งนะครับ หมด นะครับเงินที่ร้องเพลงได้ เงินที่หามาได้หมดกับการซื้อคอมซื้ออุปกรณ์ในการจัดรายการไมค์บ้างอะไรบ้าง นะครับ มิกบ้างอะไรบ้างหมดไม่เหลือ เงินที่เก็บไว้นะครับ ไอ้ที่เหลือก็เหลือไอ้ที่เหลือก็โดนก็เอาเปรียบบ้างอะไรบ้างก็ เราก็เอาไปจนหมดไอ้ที่เราเหลือบ้างก็เอามาซื้อของเนี่ยครับการจัดรายการผมก็ได้มาฝึกวิธีการจัดรายการเป็นของตัวเองมาสร้าง เพจขึ้นชื่อว่ารายการเพลงคนรักลูกทุ่งรื่นชน ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ผม ไม่ได้จัดแล้วไอ้รายการนั้นน่ะนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผม มาอยู่ภาคใต้แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามาอยู่ได้ยังไงนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับอ่าตอนที่สอง นะครับ อ๋อเรื่องราวก็ ชวนน่าติดตามยิ่งขึ้น นะครับฝากเป็นกำลังใจ ให้กับศิลปินน้องมอส ผู้พิการทางด้านสายตาด้วยนะครับ แล้วก็โปรดติดตามอ่าตอนที่สามตอนจบนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะลงเอยแบบไหนก็โปรดติดตาม อี พี ที่สาม นะครับสำหรับตอนนี้ นะครับก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวปราบเรคคอร์ด ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับไปพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ